ปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วสหรัฐอเมริกาไม่พร้อมจะทำสงครามอีกต่อไปนะครับพร้อมบอกด้วยว่าหุ้นจะเกิด recession จะเกิดการถดถอย จะเกิดการปรับฐานและทองคำจะเป็นขาขึ้น จะถึง 10,000 เหรียญได้หรือไม่เดี๋ยวคิดได้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในที่ชวนคุยนะเกี่ยวกับมุมมองของนายคนหนึ่งชื่อว่าคุณไมค์เมโลนี่ครับคือคุณไมค์เมโลนี่เนี่ยมันคือกูรูสายทองคำตัวยงเลยนะครับที่ทำคลิปออกมามากมายในช่องของเขานะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ Gold and Silver ครับคือแกเนี่ยเป็นคนแรกๆนะที่พูดถึงวัฏจักรหนี้ของอเมริกานะครับฟองสบู่ของตลาดทุนนะฮะและบอกว่าทองคำเนี่ยจะกลับมา bullish อีกครั้งหนึ่งอย่างรุนแรงครับซึ่งภายใต้ความกังวลเรื่องของสงครามเงินเฟ้อต่างๆนะครับบรรดากูรูเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยหลายคนก็เลยออกมาบอกว่าเฮ้ยทองคำยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับอย่างเช่นนายคนนี้ครับคุณจิมโรเจอร์เองก็บอกไปว่าตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดแล้วนะครับยกเว้นแต่สินค้าโภคภัณฑ์อย่างเดียวเป็นทรัพย์สินที่ยังถูกที่สุดเลยในโลกตอนนี้ครับและซึ่งด้วยเหตุผลอะไรทำไมก็ถึงคิดแบบนั้นเนี่ยก็จะมาเจาะลึกในคลิปนี้แกะรอยเขาเลยครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ 1,925 นะครับก็เรียกว่าเคยขึ้นแรงนะไปเกิน 2,000 all time high อยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ร่วงลงมาเก็บพลังครับในมุมมองของไมค์เมโลนี่เนี่ยเขามองว่าทองคำเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินที่เอาไว้เก็งกำไรหรือเน้นระยะสั้นนะครับซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็ยังมองว่ามันยังเติบโตได้ไปต่อได้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับยิ่งในมุมมองตอนนี้นะครับด้าน geopolitics เนี่ยด้านสงครามด้านเงินเฟ้อด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนานานี่ครับไมค์ยังมองว่าระยะยาวเนี่ยทองคำจะยังคง bullish ต่อไปนะครับและซึ่งจุดๆนี้เนี่ยใกล้ที่จะเกิดอัตราเร่งครั้งรุนแรงแล้วครับ อีกทั้งหากมองเรื่องของ downside เนี่ยหรือโอกาสที่การจะลดลงต่ำลงเนี่ยในมุมของเขาคือน้อยมากๆแล้ว คือถ้าลงเนี่ยก็คือลงได้ไม่เยอะนะแต่ถ้าเปิดกว้างไปข้างบนเนี่ยนะครับจะไปได้ค่อนข้างไกลเลยครับ ซึ่งหากมองในจุดนี้ทองคำเนี่ยมี risk reward ค่อนข้างคุ้มนะครับหรือว่าลงทุนไปเนี่ยก็คุ้มกับความเสี่ยงแล้วกันนะฮะในทางกลับกันเนี่ยก็ยังมองว่าตัวหุ้นนะ S&P 500เนี่ยครับกำลังทำเป็นขาลงอีกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ย่อลงมาเยอะนะฮะโดยก็ให้เหตุผลเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่กำลังเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับและล่าสุดเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 0.25% ครับและยังไม่พอนะครับเรื่องของ yield curve เนี่ยยังมีการออกท่าทางเป็นลักษณะที่แบบออกแบนราบด้วยครับซึ่งตัว yield curve เนี่ยนะครับก็คืออัตราผลตอบแทนที่เป็นส่วนต่างกันระหว่างพันธบัตรระยะสั้นกับระยะยาวนั่นเองครับนั้นการที่พันธบัตรระยะสั้นเนี่ยครับเริ่มมีอัตราผลตอบแทนที่สูงสูงขึ้นสูงขึ้นจนเทียบเท่าพันธบัตรระยะยาวเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมันคือสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับตลาดทุนนั่นเองถ้าหากย้อนกลับไปในอดีตนะครับในช่วงปี 2000 เนี่ยจะเห็นภาพว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยนี่คือตัว yield curve นั่นเองเนาะจะเห็นภาพว่ามันเป็นแนวแบนราบถูกไหมครับซึ่งตอนที่เป็นแนวแบนราบเนี่ยนะครับต่อจากนั้นไม่นานเนี่ยนะก็เกิดการหดถอยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็ร่วงรุนแรงเลยครับก็ซึ่งหลายคนก็รู้จักกันในวิกฤต .com นั่นเองนะครับและต่อมาในปี 2008 นะครับตัว yield curve เนี่ยเห็นไหมฮะก็ทำการเป็นแนวราบเช่นเดียวกันนะเรียบเรียบเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับและหลังจากนั้นก็เกิดการปรับฐานครั้งใหญ่นะครับก็คือวิกฤตในปี 2008 นั่นเองครับและซึ่งหากดูในปัจจุบันนี้จะเห็นภาพว่าตัว yield curve เนี่ยครับก็มีการออกเป็นแนวเรียบๆแนวออกข้างๆเหมือนกันนะครับ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตร2ปีกับ 10 ปีเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ห่างกันสักเท่าไหร่แล้วครับในขณะเดียวกันนะครับตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะโตสูงมากเลยตอนนี้ครับดังนั้นหากมองในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับฐานนะครับต่อไปลองดูซิว่าแล้วถ้า yield curve ปกติเนี่ยที่มันช่วงที่มัน bullish เนี่ยครับหรือการเติบโตดีๆเนี่ยมันเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับคือต้องย้อนกลับไปตอนปี 2010 นิดๆเลยนะครับที่ yield curve เนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นโค้งค่อนข้างสวยครับแล้วก็เป็นเกิดการ bullish นะการขึ้นที่แข็งแกร่งของตลาดทุนนั่นเองครับอีกทั้งที่เราเปรียบเทียบกับเรื่องของกราฟในอดีตย้อนหลังการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่นะครับจะเห็นภาพเลยว่า พออัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนาะหรือว่าทำการผงกหัวขึ้นมาเนี่ยนะครับต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยตามมานั่นเองครับอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยคือปี 2000 นั่นเองนะครับและช่วงนี้เนี่ยเป็นปี 2008 นั่นเองครับถึงแม้จะมีความตั้งใจในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยทุกครั้งเนี่ยแต่พอมันดีดกลับตัวแรงเนี่ยนะครับเป็นเกิดการสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยทุกครั้งเลยเฟดก็กลับลำนะครับลดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าเดิมตลอดเวลาครับแล้วต่อมานะฮะมาดูเรื่องของตัว Fed Balance Sheet นะครับการที่เฟดเนี่ยเพิ่มขนาดของงบดุลขึ้นมาเพื่อจะสร้างสภาพคล่องนะในตลาดนะครับเห็นภาพว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเฟดเองก็มีการทำ QT เหมือนกันนะครับคือก้อนนี้เลยฮะหมายเขาก็มีความตั้งใจแหละในการที่จะลด balance sheet นะหรือดึงสภาพคล่องออกมานะครับแต่พอสุดท้ายเนี่ยไม่ไหวครับแล้วก็นะเกิด recession เห็นไหมสีเทาๆตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เฟดเนี่ยก็ทำการอัดฉีดเงินเข้าไปใหม่อยู่ดีแล้วก็มากกว่าเดิมถึง2เท่าด้วยครับซึ่งไมค์เมโลนี่เนี่ยมองว่านี่คือวัฏจักรอุบาทนะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยพอขึ้นปุ๊บเกิด recession เกิด invert yield curve ถูกไหมฮะเศรษฐกิจถดถอยผู้คนด่าทอกันนะครับสุดท้ายเฟดเองก็กลับลำนะลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความตั้งใจจะการลดงบดุลเหมือนกันดึงเงินออกอะไรเงี้ยนะครับแต่พอเกิด crash เกิด recession ปุ๊บก็กลับมาพิมพ์เงินอัดฉีดเงินวนลูปอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปนั่นเองครับคือไม้เนี่ยเขาเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นวัฏจักรกันนะครับมีบูมมี bust cycle มีเศรษฐกิจเติบโตปรับฐานถดถอยนะครับแล้วทุกครั้งเนี่ยตอนที่มันเกิดพังตลาดพังขึ้นมานะครับเม็ดเงินเนี่ยก็จะไหลกลับเข้าไปสู่สินค้าปลอดภัยทรัพย์สินปลอดภัยเช่นตัว silver แล้วก็ gold นั่นเองครับท่านถ้าใครที่ตามเทคนิคของเขาเนี่ยนะครับเขาจะทำการถือทองคำในสภาวะที่คนเนี่ยมั่นใจถูกไหมทองคำจะมีราคาที่ถูกเพราะคนไม่ค่อยสนใจทองคำอ่ะคนก็ไปไล่ราคาหุ้นซื้อหุ้นเพราะหุ้นมัน bullish bullish อะไรแบบนี้นะครับแต่พอหุ้นตกปรับฐานครั้งหนึ่งแรงเนี่ยในรอบ 8-12 ปีเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยจะมีราคาที่เติบโตรุนแรงมากเมื่อเทียบกับหุ้นที่มันร่วงลงนะครับเขาก็ทำการเอาทองคำเนี่ยขายแล้วก็ไปช้อนซื้อหุ้นนั่นเองนี่คือกลยุทธ์การลงทุนของคุณไม้ที่แชร์ไว้ในตัว YouTube ของเขานะครับดังนั้นเนี่ยในภาพที่เขามองมาตลอดเป็น 10 ปีแล้วเนี่ยครับเขาเป็นคนแรกๆที่พูดถึงเรื่องของปริมาณหนี้สินถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องของทองคำราคาต่ำกว่ามาตรฐาน gold standard เงินเฟ้อ money supply เนี่ยคือเขาพูดกันแรกๆนะครับซึ่งเขาเองก็ยังเห็นภาพนั้นอยู่นะที่ปรับฐานข้างใหญ่แล้วก็ทองคำก็จะราคา bullish รุนแรงครับยังไงเนี่ยไมค์เนี่ยคิดว่าได้ประโยชน์แน่ๆนะครับสำหรับทองคำเนาะเพราะว่า1เลยเงินเฟ้อถูกไหมปริมาณเงินที่เติมออกมามหาศาลนะครับและไม่รู้เลยว่าถ้าเกิด recession ข้างหน้าเนี่ยจะมีเงินใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่า จะมีการอัดฉีดนะครับหรือว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์อีกหรือเปล่าครับและหากมองเรื่องของ pattern กราฟนะครับมาลองทำ pattern ที่เรียกว่า cup and handle นะฮะก็คือแก้ว แล้วก็มีหูแก้วเห็นไหมฮะอันนี้ทำหูแก้วเรียบร้อยแล้วครับซึ่งมองแบบนี้มันเป็นไปได้เลยว่าต่อจากนี้เนี่ยจะมีการขึ้นอย่างรุนแรงนะครับโดย ไม้เนี่ยก็เป็น slingshot เลยฮะซึ่งเขาได้เปรียบเทียบในอดีตนะครับในตอนที่ในปีประมาณ 1970 197 กว่าๆนี่นะครับเป็นช่วงที่ bullish ขาขึ้นของทองคำนะฮะและมีอัตราเงินเฟ้อที่สูงมากนะก็ที่เขาคุยกันว่าเฟ้อที่สุดในรอบ 40 ปีนี่นะครับไอ้40 ปีที่แล้วก็คือไอ้ปีนั้นแหละครับตอนนั้นทองคำนะในช่วงปี 1971 ถึง 1980 เนี่ยนะครับทองคำราคาเติบโตมาถึง 24 เด้งเลยนะครับส่วน silver หรือแร่เงินเนี่ยเติบโตประมาณ 37 เด้งนะครับเกิดจากสภาวะผู้คนตื่นกลัว panic กันครับซึ่งในมุมคนหลายคนเนี่ยบอกว่าทองคำจะไปได้10,000หรือเปล่านะครับซึ่งในคลิปนี้ของคุณไมค์ก็บอกว่าเฮ้ยทองคำไป10,000แล้วมันจะสำคัญอะไรแหละนะครับคุณต้องเข้าใจถึงเรื่องของ wealth insurance หรือว่าการประกันความมั่งคั่งนั่นเองนะครับภายใต้ความ panic ความกดดันเรื่องของค่าเงินเงินเฟ้อสงครามวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยคนต้องการมีหลักประกันเรื่องของความมั่งคั่งนั่นคือทองคำแล้วก็แร่เงินครับซึ่งถ้าถามว่าการ panic เนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับไมค์ก็ยกอย่างอีกเยอะเลยนะครับหนึ่งก็คือเงินเฟ้อที่เติบโตแรงขึ้นครับ2ครับราคาน้ำมันที่ดีดตัวสูงปรี๊ดนั่นเองนะครับ3ครับแล้วก็ความเสี่ยงด้านสงครามนั่นเองนะซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ดีนะในการซื้อประกันเรื่องของความมั่งคั่งเอาไว้นั่นคือทองคำนั่นเองครับพอพูดถึงสงครามเนี่ยนะครับทางคุณไม้เนี่ยมองว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีความพร้อมมากๆนะเหมือนเมื่อก่อนที่ทำสงครามนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ทำสงครามตอนเริ่มต้นสงครามที่เข้าร่วมเนี่ยนะฮะเขามีหนี้ต่อ GDP แค่ 45% เท่านั้นเองนะครับและอย่างที่หลายคนรู้ว่าตอนจบสงครามเนี่ยหนี้ของสหรัฐก็เติบโตสูงขึ้นสูงขึ้นจนเกิน100ไปแล้วครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยครับในมุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วมสงครามนะยังไม่ได้แบบปุ้งปั้งเลยนะแต่ก็มีปริมาณหนี้ต่อ GDP ไปถึง 145% ต่อ GDP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยถามว่าอเมริกามีหนี้มากขนาดนี้ต่อ GDP จะต้องเพิ่มเพดานนี้อีกเท่าไหร่เพราะสงครามเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากนะครับนั่นคุณไม้ก็เลยมองว่าอเมริกาไม่ได้พร้อมอีกต่อไปแล้วถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับจะมีเม็ดเงินปริมาณเม็ดเงินหรือหนี้มหาศาลต่อจากนี้มากๆเลยครับซึ่งอาจทำให้เกิดการอ่อนค่าของเงินทั่วโลกเลยด้วยซ้ำนะฮะและทองคำเนี่ยก็ยังก็ต้อง bullish ต่อไปครับอีกทั้งคุณไมค์เมโลนี่เนี่ยยังอ้างอิงบทวิเคราะห์อันหนึ่งนะครับของคุณสตีฟโกลสไตน์เนี่ยที่เขาบอกว่าทองคำเนี่ยจะไปถึง 10,000 เหรียญเลยนะครับเนื่องด้วยการขาดสภาพคล่องการแบ่งแยกแบ่งตัวกันของระบบ financial นะครับโดยเขามองว่าการที่รัสเซียเนี่ยนะครับถูกคว่ำบาตรอย่างรุนแรงทำให้เขาต้องดิ้นรนไปใช้ระบบการเงินของตัวเองเนาะซึ่งเราก็เห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยไปพึ่งพาระบบของจีนของหยวนนู่นนี่นั่นอะไรบ้างนะครับซึ่งพอออกจากระบบดอลลาร์แล้วปุ๊บเราจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ระบบของตัวเองหรือของเงินสกุลตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะทำการเก็บสะสมทองคำเพื่อเป็นทรัพย์สินที่ back ค่าเงินของตัวเองครับและในขณะเดียวกันนะครับถ้าประเทศอื่นเนี่ยเกิดการแบบว่าแบ่งแยกแบบนี้เนี่ยเริ่มใช้ระบบตัวเองหรือถอนออกจากดอลลาร์เนี่ยนะครับเขาต้องการสร้างความเชื่อถือกับเงินของตัวเองทั้งทองคำจะเป็นสิ่งที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยอาจจะต้องวิ่งไล่เก็บนะครับถ้าคุณไม่เอาระบบดอลลาร์นะคุณต้องมีทองคำมา back ค่าเงินด่วนเลยครับซึ่งถ้าเหตุการณ์นั้นจริงๆเนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะไปแตะถึง 10,000 เหรียญได้เช่นเดียวกันนะครับโอ้ก็ค่อนข้างรุนแรงเลยครับคือถ้าทองเป็นหมื่นเหรียญเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหไปไกลมากๆเลยนะครับแต่ถ้าหากมองดูในอดีตเนี่ยตอนที่ทองคำเคยราคาพุ่งสูงถึง 850 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อประมาณในปี 1980 เนี่ยนะครับถ้าเทียบอัตราเงินเฟ้อณปัจจุบันนี้แล้วนะฮะมันควรจะมีราคาอย่างน้อยเนี่ย 3,000 เหรียญเลยครับหมายความถ้าอ้างอิงราคาเดิมนะแต่บวกด้วยเงินเฟ้อเมื่อประมาณสัก 40 ปีที่แล้วเนี่ยทองคำวันนี้เนี่ยควรจะมี 3,000 ครับและก็ซึ่งเช่นเดียวกับแร่เงินนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นที่ 50 เหรียญเนาะปัจจุบันเนี่ยมันควรจะต้องประมาณ 182 เหรียญนะครับปัจจุบันนี้แร่เงินอยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญนั่นเองนะฮะและทองคำอยู่ที่ประมาณสัก 1,900 ไปปลายๆครับก็ถือว่าเอ๊ยยังไปที่ไกลหรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามให้มโนหรือแบบพิจารณาเล่นๆแล้วกันนะครับโอเคมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ผมพูดถึงมุมมองของคุณไมค์เมลลี่ที่เป็นกูรูเรื่องของทองคำนักเขียนหนังสือชื่อดังนะครับแล้วก็ได้พูดถึง หนี้นะครับวิกฤตหนี้ของอเมริกาการเกิด recession ขั้นรุนแรงและทองคำจะ bullish เนี่ยแกพูดเป็นคนแรกเลยพูดเป็น 10 ปีแล้วนะครับเช่นเดียวกับกูรูดังหลายๆคนนะที่มองตอนนี้เนี่ยราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยยังถูกมากๆเลยเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นเองก็ตามครับอย่างแรกเลยคุณไมค์เมโลนี่มองว่าตอนนี้เนี่ยมีdownside ค่อนข้างต่ำนะครับหรือว่าตอนนี้ถ้าจะราคาลงก็ลงได้ไม่มากแต่ถ้าจะขึ้นเนี่ยขึ้นได้แบบเพดานกว้างๆไกลๆเลยนะหมายถึงว่าตอนนี้มี risk reward นะครับหรือว่าความเสี่ยงต่อการลงทุนเนี่ยที่ถือว่าคุ้มค่าครับอีกทั้งเนี่ยประกอบกับด้วยมีความตึงเครียดนะด้านสงครามนะครับด้านเงินเฟ้อนะครับราคาพลังงานที่สูงขึ้นและมีเหตุการณ์เรื่องของ recession เนี่ยใกล้ที่จะเข้ามาด้วยนะครับ recession เนี่ยเกิดจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ตัว yield curve เนี่ยนะฮะมีการเป็นเส้นเรียบๆครับในอดีตในปี 2000 2008 นี่นะครับเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยเกิดการถดถอยครั้งใหญ่เช่นวิกฤต .com crisis นะครับหรือแม้กระทั่งวิกฤต hamburger crisis เองก็ตามและปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งที่ yield curve เนี่ยค่อนข้างโน้มเอียงไปยังการเกิด recession แล้วครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเกิด recession เนี่ยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับทำการ QT ลดเงินหรือเบรกความร้อนแรงอะไรแบบนี้นะครับแต่พอการกระทำแบบนี้เนี่ยมันนำมาสู่การเกิด recession รุนแรงเศรษฐกิจพังก็ต้องพิมพ์เงินนะฮะอัดฉีดเพิ่มสภาพคล่องลดอัตราดอกเบี้ยครั้งใหม่เข้ามาเพื่อจะเยียวยาเศรษฐกิจเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นลูปเนี่ยวนซ้ำๆซักๆเงี้ยมานักต่อนักแล้วครับซึ่งท่าที่จะทั้งภาครัฐหรือธนาคารกลางเนี่ยตอนแรกๆก็เหมือนกันหมดนะครับอยากจะลดสภาพคล่องถูกไหมฮะอยากจะแบบเพิ่มดอกเบี้ยแต่เป็นขาขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ไม่เคยทำได้เลยเกิดวนลูปไปเรื่อยและทองคำเนี่ยมันได้ประโยชน์จากวัฏจักรอะไรแบบนี้ครับและพอพูดถึงสภาวะของหนี้นะครับจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้นะหรือว่าจะทำสงครามได้แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีปริมาณหนี้ต่อ GDP ที่สูงมากเมื่อก่อนตอนทำสงครามเนี่ยมีหนี้แค่ 45% ต่อ GDP เท่านั้นเองแล้วก็ลามไปหลัก 100% ต่อ GDP เมื่อปลายสงครามถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ยครับก็มีหนี้ประมาณ 145% ต่อ GDP แล้วถ้าทำสงครามเนี่ยมันต้องเพิ่มเป็นมหาศาลอาจจะเป็นหนี้ที่ก้อนโตกว่าที่คาดคิดก็ได้ครับบวกกับว่ามีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่มองว่าทองคำจะไปถึง 10,000 เหรียญหรือเปล่าเนี่ยนะครับเขามองว่าถ้าตัดสวิฟต์แล้วเนี่ยรัสเซียจะเป็นต้องสร้างระบบการเงินของตัวเองต้องการ back ค่าเงินแล้วก็ลดการพึ่งพาดอลลาร์นะครับดังนั้นก็ต้องสะสมทองคำมากขึ้นเอาทองคำเป็น reserve นะครับเพื่อจะทำการเป็นหลักประกันให้กับสกุลเงินของเขาได้นะครับและพอมีระบบแบบนี้เกิดขึ้นหลายที่หลายคนเริ่มจะทิ้งดอลลาร์ทิ้งระบบดอลลาร์หรือเข้าข้างรัสเซียเนี่ยเขาจะไปทิ้งทองคำในการ back ค่าเงินของเขาหนุนหลังด้วยครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยธนาคารกลางต่างๆนานาเริ่มที่จะเอาทองคำเข้าสู่แบบนี้ไปเรื่อยๆทองคำอาจจะถึง 10,000 ดอลลาร์เองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับและคุณคิดเห็นกับคลิปนี้ว่ายังไงบ้าง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสุดท้ายนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนอย่างใดแค่มาเล่าให้ฟังจากมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์เฉยๆแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะที่นั่งฟังจบเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะกดข้างล่างนี้เลยกดสมัครกดจอยข้างล่างนี้นะครับเดือนละ150 บาทก็จะมี research content premium content เนี่ยมาเล่าเพิ่มขึ้นจากดั้งเดิมที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่าน Membership เองก็ได้เช่นเดียวกันเนาะคลิปทองคำคลิป macro เองก็มีเยอะนะไปตามกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.